mombie
พี่อิจฉาน้อยใจ น้องต่างวัย ทำยังไงดี ตอบคำถามโดยอาจารย์วัน
ขอคำแนะนำด้วยครับอาจารย์ทำยังไงให้พี่ที่เหมือนจะอิจฉาน้องคุณแม่เข้าใจแล้วทำไงดีครับ
เนี่ย ก็คงต้องคุยกับพี่เนาะ สิบสี่ ขวบนี่ก็ไม่เด็กแล้ว
เดี๋ยวสิ่งนี้โตแล้ว
ก็ต้องคุยเล่า ๆ ว่าทำไมเหตุผลเหตุอะไรที่ทำให้ทั้งสองตรงคนต้องอยู่แยกกัน หรือตอนนั้นพ่อกับแม่จำเป็นยังไง บาง มีความไม่พร้อมอะไร ค่อย ๆ คุย แต่สิ่งที่สำคัญก็คือพ่อแม่มีความรัก มีความห่วงใย อ่า มีความห่วงใยเขาเสมอ แล้วก็คุยเขาว่าเขาต้องการให้พ่อแม่ทำอะไรยังไง
อืม ครับ
อ่า ที่สำคัญคือไม่ใช่ไม่รัก แต่บางทีการดูแลอาจจะไม่ได้อย่างที่เขาต้องการ เช่น เขาไม่ได้อยู่คุณพ่อคุณแม่
ครับ
อาจจะทำให้เขารู้สึกไม่ดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุย คุยกันด้วยเหตุด้วยผลกับเขาได้
ครับ
แล้วก็ชวนให้เขามองว่าน้องอะมีดีอะไร เช่น น้องรักพี่
อืมให้เห็นในสิ่งดีของน้องครับ
หรือ อ่าน้องห่วงใยพี่หรือสมมุติว่าถ้าเราพาน้องไปข้างนอกเนี่ย
ครับ
อ่า ให้น้องเลือกขนมมาฝากพี่
ครับ
หรือว่าพี่ออกไปข้างนอกให้เลือกขนมมาฝากน้อง
ครับ
แล้วเราก็จะบอกว่าเนี่ยน้องเป็นคนเลือก พี่เป็นคนเลือก พอเขาโตมาอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเขาออกไปข้างนอก น้องก็ซื้อมาฝากพี่ พี่ซื้อมาฝากน้องที่บ้าน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม หนึ่งสร้างความเข้าใจให้พี่น้องเข้าใจในสถานการณ์ที่ผ่านมาและสถานการณ์ซึ่งกันและกันสองให้มองเห็นความดีของน้องน้องน่ารักยังไงน้องห่วงใยพี่ยังไงสามคือเวลาไปไหนสร้างความผูกพันระหว่างพี่กับน้องน้องซื้อของมาฝากพี่พี่ซื้อของ
ใช่ ให้เขาให้ ค่ะ ค่ะ น้องค่ะ ใช่ ค่ะ แล้วก็ให้เขามีปฏิสัมพันธ์
ครับ
คำว่าปฏิสัมพันธ์คือมีการทำกิจกรรมด้วยกัน
ครับ อา
อ่า
เล่นด้วยกัน
ป ไปเล่นกีฬาหรือช่วยกันทำงานบ้าน
ทำนู่นทำนี่ ครับ
หรือพี่ทำอะไรแล้วให้น้องเข้าไปช่วย
อืม ช่วยเหลืออืม
มันจะค่อย ๆ สร้างความผูกพัน
ครับ
คือคนเราเนี่ยค่ะ พี่น้องกันก็จริง มันอาจจะมีความผูกพันตามสายเลือดอยู่ระดับหนึ่ง แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้อง
ครับ
คนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องสร้างให้เกิดขึ้น คือการที่ให้เขาได้มีการทำกิจกรรมด้วยกัน
ครับ
มันจะเกิดความผูกพัน แล้วก็อันเนี้ยอีกอันหนึ่งคืออยู่ด้วยกันจริง แต่ไม่ใช่อยู่กับเครื่องมือสื่อสาร
ครับ อาอยู่กับทีวีแท็บเล็ตมือถือเดี๋ยวนี้เป็นอย่างงี้
ไม่ อ่าไม่ไม่ได้ เพราะว่ามันจะไม่เกิดการสื่อสารกันในครอบครัว
ครับ
มันจะไม่เกิดการเรียนรู้ความต้องการ
อืม
บางทีอาจจะไปรู้จักคนใน ใน Discord ในอินเทอร์เน็ตมากกว่า งั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้คือช่วยกันทำอะไรก็ ช่วยกันทำอาหาร ทำสวน ทำความสะอาดบ้าน หรือดูหนังด้วยกัน วิพากษ์วิจารณ์หนังด้วยกันไป อะไรอย่างเงี้ย
แล้วคุณแม่สายน้ำควรจะมีส่วนสมมุติกิจกรรมอ้าววันนี้เรามาทำความสะอาดบ้านกันแม่ชวนพี่น้องมาช่วยกัน
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
แล้วก็แบ่งหน้าที่
อือฮึ
มีให้โอกาสให้น้องไปช่วยพี่ให้พี่รู้สึกประทับใจแล้วคุณแม่คุณพ่อนี่จะช่วยหรือเสริมทำอะไรได้อีกไหมครับอาจารย์
ใช่ ใช่ คุณพ่อคุณแม่ก็ลงไปช่วยด้วย
อา
ให้เขาเห็นว่ามันเราเป็นครอบครัวการเป็นครอบครัวก็คือเราทำอะไรด้วยกัน
ลงไปทำเขาด้วย ครับ
เราอยู่ด้วยกันนะแล้วก็ให้
อืมช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
หา ให้เห็นว่า
ครับ
เมื่อมีโอกาสมีเวลาเนี่ย เราจะช่วยกัน เราจะดูแลกัน
อืม
ค่ะ
ให้เขารู้สึกถึงความช่วยเหลือเกื้อกูลดูแล
ค่ะ ค่ะแล้วก็ฟังพี่ให้พี่พูด เขาอาจจะใหม่ ๆ เขาอาจจะไม่พูด
ครับ
ต้องค่อย ๆ แงะ ถามว่ารู้สึกยังไง คิดยังไง เอ่อไม่ได้อยู่เนี่ยเป็นยังไง
หมายถึงคุณแม่สายน้ำเนี่ยจะต้องเอาพี่มัน
ใช่ใช่ ใช่ใช่คุยค่ะให้ให้เขาเปิดใจให้เขาไว้วางใจเราและอย่างน้องเนี่ยเราก็ต้องพอดีนี่สิบสี่กับห้าขวบเนาะอันนี้พูดถึงทั่วไป
พยายามให้เขาเปิดใจ ครับ ครับห่างกันเยอะ ครับ
ถ้าอย่างอย่างอย่างของตัวเองนะคะเขาต่างกันขวบแปดเดือนน้องก็เคยถามว่าให้เรียกพี่ไหมบอกต้องเรียกเพราะการเรียกพี่มันจะเป็นการแสดงถึงความเคารพด้วยแล้วก็
ครับ อืม ความเคารพให้เกียรติกันครับ
อ่าแล้วก็การเป็นพี่ก็จะจะรู้ในโดยในว่าเออตัวเองเป็นพี่ตัวเองก็ต้องดูแลน้องอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นวัฒนธรรมไทยที่ที่สวยงามนะคะ
อื ม ครับ
ต้องเรียกคุณพ่อคุณแม่ก็พูดนำอ่ะพี่ปันปัน
ครับ
เราเรียกเราก็เรียกลูกคนโตพี่ปันปันนะคะแล้วก็เรียกน้องชายน้องเพชรเขาก็จะเป็นพี่ปันปันกับน้องเพชรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ โตไปแล้วก็จะได้เรียนรู้ไปโดย
ค่ะไม่ใช่เรียกชื่อกันเฉยๆ
บริบท ครับ
ก็คือถามว่าเราอยากให้เขาเป็นเพื่อนกันเขาเป็นเพื่อนกันได้แต่ว่าก็ก็จะมีการ
อ๋อ
respect กันด้วยเคารพเคารพซึ่งกันและกัน
ครับ ซึ่งกันและกัน